วันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา ด้านหลังเป็นพิมพ์หลวงพ่อทองเนื้อทองแดงออกปีพศสองสี่แปดเก้าจังหวัดปราจีนบุรีนำมาทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางแต่ถ้าเป็นเนื้อนาคนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะครับผมราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ยตรงปลายเส้นลวดตัวสระอูเนี่ยเห็นไหมครับผมเขาจะติดกับขอบลวดด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดสระอูเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะติดกับขอบลวดด้านล่างลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงนิ้วมือท่านนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงปลายนิ้วมือท่านนะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ยบริเวณตรงปลายนิ้วมือเนี่ยจะเป็นแฉกลักษณะแบบนี้นะครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดที่ยาวกว่านะครับผมด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดที่สั้นกว่านะครับผมเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นที่หนากว่านะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมด้านในฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมด้านในฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็นแนวเฉียงนะครับผมเป็นขีดสั้นๆนะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดที่ยาวกว่านะครับผมเป็นเส้นนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะเป็นแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมจุดสังเกตที่สี่นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมบริเวณด้านใต้เส้นลวดกระหนกเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เป็นขีดสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมด้านหน้ากัน บริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเห็นไหมครับผมลักษณะใบหน้าเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนั้นด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเห็นไหมครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะจะเป็นเหรียญค่อนข้างที่จะสวยนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางแต่ถ้าเป็นเนื้อนาคนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยจุดสังเกตด้านหลังเนี่ยจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับผมบริเวณตรงพื้นกระหนกนะมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกนะเห็นไหมครับผมบริเวณนะจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือนะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นขีดบางๆนะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมบริเวณตรงปลายเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยจะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดขึ้นไปนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเป็นขีดหนาๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นขีดขึ้นไปนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดจีวรเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นแตกนะครับผมเป็นขีดที่สั้นกว่านะครับผมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดที่ยาวกว่านะด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดที่สั้นกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเม็ดตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงใต้เม็ดตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงใต้เม็ดตาท่านเนี่ยจะมีเส้นแตกนะบางๆนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมใต้เม็ดตาท่านมุมฝั่งขวาเนี่ย จะมีเส้นลวดแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมจดจำให้แม่นนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเหรียญค่อนข้างที่จะสวยนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางแต่ถ้าเป็นเนื้อนาคนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดนะโบราณลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวาเห็นไหมครับผมลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะในความเข้าใจของผมเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยจะเป็นข้างปั๊มนะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นตัวตัดนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงมุมล่างนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะเห็นไหมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยในความเข้าใจของผมเนี่ยจะเป็นข้างปั๊มนะครับผมเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมมุมนะฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยถ้าเป็นเนื้อนาคกับเนื้อเงินเนี่ยจะเป็นข้างเลื่อยแต่งตะไบนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงมุมล่างนะครับผมฝั่งขวาเห็นไหมครับผมจะเป็นรอยตัดนะครับผมแล้วก็มีรอยเก็บงานเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีรอยตะไบลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญมุมล่างเนี่ยเห็นไหมครับผมก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมล่างตรงกลางนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมล่างนะครับผมตรงตูดเหรียญนะเห็นไหมครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอาการรีวิวของผมนะเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ปองสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ